สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ อี พี นี้เราก็จะคุยเกี่ยวข้องกับ ทางรัสเซียนั้น ระงับการมีส่วนร่วม ในสนธิสัญญา New New START หรือว่าการลดอาวุธนิวเคลียร์นะครับ ซึ่ง ประเด็นตรงนี้นั้น ก็เป็นประเด็นที่ เกี่ยวข้องกับการประชุม ความมั่นคงที่เมืองมิวนิกนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดย ข้อเสนอของ ชาติตะวันตกนั้นคือต้องการ เอาชนะรัสเซียนะครับ ทางยุทธศาสตร์ แล้วก็ทำลายรัสเซียทุกวิถีทางนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็บ่งชี้ให้เห็นว่า รัสเซียก็ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ยุทธศาสตร์ของตนเองนะครับใน ข้อเสนอของตะวันตกนะครับ โดย ประเด็นก็คือว่าศักยภาพทางด้านอาวุธนิวเคลียร์ถ้า รวมกันของสมาชิกนาโต้ ทั้งหมดนั้นก็จะ มีมากกว่ารัสเซียนะครับเพราะว่า หมายถึงคลังแสง อาวุธนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสและก็อังกฤษด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องให้ ผู้เชี่ยวชาญของนาโต้นั้นเข้ามา ดู โรงงานป้องกันโรงงานนิวเคลียร์นะครับ ของรัสเซียนะครับ แล้ว เกี่ยวข้องกับว่า ทางตะวันตกนั้นก็พยายามที่จะโจมตีฐานการบินเชิงกลยุทธ์ของรัสเซียตลอดนะครับ ใน โดยการสนับสนุนรัฐบาลที่เคียฟนะครับ ดังนั้นเนี่ย การระงับการมีส่วนร่วม การลดอาวุธนิวเคลียร์นะครับ ก็ทำให้ระบบ สถาปัตยกรรมด้านความมั่นคง ของระบบควบคุมอาวุธถูกทำลายไปนะครับ โดยเป็นผลมาจาก การที่ปูตินนั้นได้ ได้นำเสนอต่อสมัชชาแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย ว่า ว่ารัสเซียนั้น ระงับ การมีส่วนร่วม การลดอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็รัสเซียก็สามารถที่จะ เพิ่มองค์ประกอบเชิงตัวเลขและเชิงคุณภาพของกลุ่มอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ของตน แล้วก็ รวมถึง สามารถที่จะตรวจสอบคลังอาวุธ ของสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสได้ด้วยในขณะเดียวกันถ้า จะมีข้อตกลงใหม่นะครับ ดังนั้น หมายถึงว่ารัสเซียนั้นส่งสัญญาณชัดเจนต่อตะวันตกว่าพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของรัสเซีย ซึ่งเกิดจากสถานการณ์ในยูเครนนะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่สหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากข้อตกลง หลายฉบับเนี่ยก็สมเหตุสมผลที่ รัสเซียนั้น จะระงับ การมีส่วนร่วมการลดอาวุธนิวเคลียร์ โดย ผลที่ตามมานั้นมันก็เป็นสัญญาณที่ทรงพลังต่อ สหรัฐเพราะว่า ถึงตอนนี้แล้วสหรัฐอเมริกาก็เข้าใจว่า รัสเซียนั้นไม่ได้มุ่ง ต่อสู้กับพวกนาซีใน ยูเครนอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามุ่งทำมุ่งหมายที่จะยุติความเป็นเจ้าโลกของสหรัฐ ด้วยในขณะเดียวกัน ซึ่งปฏิกิริยาของ ตะวันตกนั้นต่อ การรับมีการมีส่วนร่วม การลดอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้น อย่างเช่นโบเรล ประธานกรรมาธิการฝ่ายต่างประเทศของสหภาพยุโรปก็กล่าวว่าการตัดสินใจของรัสเซียเกี่ยวกับ การทำลายระบบ ความมั่นคงระหว่างประเทศ ในการระงับ การลดอาวุธนิวเคลียร์ ในขณะที่เลขาธิการนาโต้ จอห์นสโตลเทนเบิร์กนั้นก็แสดงความเสียใจต่อการตัดสินใจของรัสเซียที่จะระงับการเข้าร่วมในสนธิสัญญาและเรียกร้องให้ทางรัสเซียนั้นพิจารณาการตัดสินใจใหม่ เพื่อปฏิบัติตามพันธกรณี ในขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาบลิงกินนั้นก็ บอกว่าเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังเพราะว่าและทาง วอชิงตันก็จะติดตาม การกระทำของมอสโกอย่างใกล้ชิด ประเด็นตรงนี้มันก็มีปัญหาว่าสถานการณ์ณเวลานี้นั้น รัสเซียนั้นก็สามารถที่จะ สามารถทดลอง อาวุธนิวเคลียร์ได้ ของตนเองนะครับแล้วก็ รัสเซียนั้นก็สามารถที่จะ ถ่ายทอดเทคโนโลยีอาวุธนิวเคลียร์นี้ ให้แก่ประเทศ ที่ตัวเองนั้น มีความสนิทอย่างใกล้ชิดได้อย่างเช่นประเทศ อิหร่านหรือว่าเกาหลีเหนือนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ เกิดความตึงเครียด ทั่วโลกมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย การถอนตัวจากสนธิสัญญานั้นน่ะ ส่วนหนึ่งนั้นมันก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ปัญหาตามมาก็คือการบำรุงรักษาคลังอาวุธนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ ที่จะที่จะเกิดขึ้นทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้ทรัพยากร จากส่วนสำคัญที่เป็นงบประมาณเช่นการดูแลสุขภาพการศึกษาและโครงสร้างพื้นฐานนั้นน่ะ ต้องโอนมา ในส่วนของการบำรุงรักษาคลังอาวุธนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ ด้วยปัญหาของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้นที่มี ที่มีการขาดดุลงบประมาณจำนวนมากแล้วก็ มีภาระหนี้ ภาระดอกเบี้ยที่ที่ต้องชำระให้แก่ผู้ซื้อพันธบัตร ก็อาจจะ ส่งผลปัญหาตามมา รวมถึงรัสเซียด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่ารัสเซียนั้นด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจนั้น มีภาระหนี้สิน ที่เป็นสัดส่วนที่ที่ต่ำนะครับคือประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับดังนั้นรัสเซียก็อาจจะมีข้อได้เปรียบในแง่ของทรัพยากรนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้น การซื้อวัตถุดิบหรือว่า เป็นส่วนใหญ่นั้นก็ก็มาจากต่างประเทศ โดย วัตถุดิบนิวเคลียร์นั้นนะ ในปัจจุบันนั้นไม่สามารถที่จะเข้าสู่ตลาด ของสหรัฐอเมริกาได้แต่ว่าบริษัทโรซาดอมที่เป็นผู้หายูเรเนียมนั้นน่ะ ก็เป็นบริษัทที่มีสมรรถนะประมาณหนึ่งในห้า ในการป้อน ยูเรเนียมสำหรับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาจำนวน เก้าสิบสอง เครื่องนะครับประมาณหนึ่งในห้าที่ บริษัทโรซโรซาตอม เป็นผู้ส่งมอบอยู่นะครับ โดย การนำเข้ายูเรเนียมนั้นสหรัฐอเมริกาก็จะนำเข้ามา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากต่างประเทศนะครับ ในขณะที่รัสเซียนั้นสามารถผลิต เอาไว้ใช้ในส่วน ของตนเองนั้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ส่งส่งออกนะครับดังนั้นเนี่ย รัสเซียก็อาจจะมีความได้เปรียบในแง่ของการควบคุม โซ่อุปทานนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ ซึ่งเป็นสัดส่วนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของของโลกนะครับดังนั้น การรายรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นในการแข่งขันด้านอาวุธเนี่ยก็อาจจะทำให้สหรัฐอเมริกานั้นขาดดุล การค้าขาดดุลงบประมาณมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการ ฝ่ายบริหารของไบเดนนั้นก็อาจจะ อาจจะต้องจำนนต่อพรรค ริพับลิกันนะครับ ในการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนื่องจาก การแข่งขันด้านอาวุธนั้นจะหมายความว่าสหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะจัดหาอาวุธเพิ่มเติมให้กับยูเครนได้แล้วก็ทำให้ ยูเครนนั้นขาดแคลนอาวุธ แล้วสิ่งนี้ก็อาจจะทำให้ มันง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับรัสเซียนะครับในการ ต่อสู้ในสนามรบเพราะว่า สหรัฐอเมริกานั้น เผชิญปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การขาดดุลงบประมาณอัตราดอกเบี้ยที่สูงจากเฟดแล้วก็ หนี้ที่แพงขึ้นทุกๆวินาทีจากการรีไฟแนนซ์เนี่ยก็ จะส่งผลทำให้การช่วยเหลือยูเครนนั้นมีข้อจำกัดในขณะที่ยูเครนนั้นถ้าฐานของยูเครนนั้น เสียชีวิตไปกว่า ในจำนวน สามแสน ห้าหมื่น นายเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ย ตัวเลขประมาณ สองแสนห้าหมื่น นายนะครับดังนั้นเนี่ย การสูญเสียฐานไปอีกประมาณแสนคนนั้นนะอาจ หมายถึงว่าในสนามรบนั้นนะก็อาจจะต้องมีการต่อสู้กัน ถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะปัจจุบันฐานยูเครนก็จะเสียชีวิต ในแต่ละวันประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นายเฉลี่ยนะครับ ก็จะอาจจะทำให้ เป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ ไม่ต้อง อะไรอ่ะหมายถึงว่าไม่ต้องเผชิญหน้าทางด้าน การใช้อาวุธนิวเคลียร์กันจริงๆนะครับ โดยสหรัฐอเมริกานั้นก็จะ ต้องมาหันมาให้ความสำคัญกับ การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของตนเองเป็นสำคัญนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถที่จะเขียนมาได้ข้างล่างคลิปนี้ถ้าชอบช่วยแชร์และกดไลค์ขอบคุณ
I've been flying from town to town.